ละครซิมเรื่องเพชรนาคา ดงพญาไฟ ตอนที่ 8 หลังจากเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อคืนนี้ ทั้งฝูงหมาในกระหายเลือด ทั้งถูกน้ำป่าหลาก ทำให้ทุกคนกระจัดกระจายกันไปหมด แสงแดดจัดของเช้าวันใหม่ กระทบมาถูกดวงตาของแพรวดี หญิงสาวสลึมสลือตื่นขึ้นมา ก่อนจะพบว่าตัวเองเกยตื้นอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่ง ปวดสะบักสะบอมไปทั้งตัว แต่ยังโชคดีที่เธอยังไม่ตาย ทุกคนมีใครอยู่แถวนี้ไหม แพรวดีพยายามร้องเรียกทุกคนด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง จนกระทั่งเห็นร่างร่างหนึ่งนอนเกยตื้นอยู่เลยรีบวิ่งไปหา พรานระพี แพรวดีเห็นบนศีรษะของชายหนุ่มมีบาดแผลเลือดไหล จึงลากร่างของเขามานอนหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ตัวเธอไม่มีอะไรติดตัวมาเลยสักอย่าง จึงฉีกเสื้อทำเป็นผ้าห้ามเลือดให้เขา โชคดีที่เช็คอาการดูแล้วเขายังหายใจอยู่ ไม่ได้อ่อนแรงจนน่ากลัว พรานระพีฟื้นสติทีค่ะ ในช่วงเวลาแบบนี้เธอยิ่งต้องการเขามากที่สุด แต่ระพีก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะฟื้น แพรวดีเลยหันไปเก็บฟืนมาเตรียมทำกองไฟสำหรับคืนนี้ เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งหมาในและเสือตัวนั้นจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า กระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมง ระพีก็ขยับตัวตื่นขึ้นมา คุณฟื้นแล้ว <coughs> คุณแพร คุณเกยตื้นอยู่ห่างฉันไปประมาณ 800 เมตร แต่ฉันพยายามหาคนอื่นใกล้ๆนี่แล้ว ไม่เจอใครเลย เราควรทำยังไงต่อดีคะ เมื่อเห็นว่าระพีฟื้น แพรวดีก็รีบยิงคำถามใส่เขาอย่างตื่นตระหนก ใจเย็นๆนะคุณ ระพีพยายามเรียกสติของตัวเองกลับคืนมา เรื่องเมื่อคืนมันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์น้ำหลาก ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะต้านทานฝูงหมาในไม่อยู่ แถมยังเป็นหมาในผิดวิสัยสัตว์ป่า ไม่กลัวเสียงดัง ไม่กลัวเสียงปืน ราวกับว่าตั้งใจจะขย้ำพวกเขาโดยเฉพาะ แล้วคุณบาดเจ็บมากไหมคะ ฉันไม่มีอุปกรณ์ทำแผล แต่เอาผ้าห้ามเลือดไว้ให้คุณแล้ว ผมไม่เป็นอะไรแล้ว ขอบคุณมาก วันนี้เราจะเอายังไงต่อดีคะ ผมว่าทางที่ดีตอนนี้ เราควรหาที่ที่ปลอดภัยก่อน ถ้าพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็คงทำแบบเดียวกัน ระพีลองขยับแข้งขาก็พบว่าโชคดีที่เขาไม่ได้ขาหักหรือแขนหักอะไร เลยเดินค้นหาสัมภาระต่างๆ ที่อาจจะเกยตื้นอยู่ใกล้กัน ก่อนจะพบกับไรเฟิลคู่ใจเขาในที่สุด ส่วนแพรวดีก็กำลังหาพวกผลไม้ป่าที่พอจะกินได้ โดยดูจากรอยแทะของพวกนก ระพีเดินหาที่ปลอดภัยจนได้ถ้ำแห่งหนึ่ง โดยที่เขาก่อไฟไว้ทั้งสองด้านเพื่อกันสัตว์ร้ายทั้งสองทาง คุณว่าเรื่องทุกอย่างมันแปลกไหมคะ ตั้งแต่ที่ฉันเดินละเมอเข้าไปในถ้ำจนเราได้พบแผนที่ และยังได้ช่วยคุณฟ้าอีก แถมเมื่อคืนเรายังเกือบตายเพราะฝูงหมาใน แล้วยังโดนน้ำหลากอีก
จะว่าแปลกมันก็แปลกนั่นแหละคุณ แต่อย่างที่ผมเคยบอกคุณว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราก้าวขาเข้าไปในดงพญาไฟ ก็เหมือนก้าวขาไปสู่ความตายข้างหนึ่งแล้ว
ฉันเข้าใจค่ะ แต่เรื่องพิกลแบบนี้มันก็แปลกพิสดารเกินไป
ถ้าหาคำตอบไม่ได้ก็อย่าเพิ่งคิดเลยคุณ นอนพักเอาแรงก่อนเถอะ
งั้นคุณนอนพักเอาแรงก่อนนะคะ ฉันจะเฝ้าเวรยามกะแรกให้เอง
งั้นผมขอพักสายตาสัก2 ชั่วโมงก็แล้วกัน
ระพียอมรับข้อเสนอนี้ก่อนจะล้มตัวลงนอนในที่สุด แต่เพราะเมื่อกลางวันแม้เขาจะทำสีหน้าปกติแค่ไหน แต่บาดแผลจากศีรษะก็ทำให้เขาเสียเลือดมากไปพอสมควร เมื่อเจอความชื้นจากถ้ำระพีก็เริ่มขดตัวนอนหนาวสั่นจนแพรวดีสังเกตเห็น จึงได้เข้าไปจับตัว ก็ต้องตกใจเมื่อรู้สึกว่าตัวของแพรระพีร้อนจัด คุณระพี คุณมีไข้เหรอเนี่ย แพรวดีเขย่าเรียกก็ไม่ได้สติ เอาแต่ตัวสั่นคางกระทบกันด้วยความหนาวเย็น หลังจากหาเศษผ้ามาชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาคลายไอร้อนแล้ว ระพีก็ยังบ่นหนาวขดตัวงอ แพรวดีก็ตัดสินใจในตอนนั้น เอาเถอะ ในฐานะที่เราเป็นหมอ ช่วยชีวิตคนสำคัญที่สุด พูดจบหญิงสาวก็ล้มตัวลงไปนอนกอดระพี เพื่อให้ไออุ่น นี่เป็นครั้งแรกที่ใกล้ชิดผู้ชายที่ไม่ใช่บิดาของตัวเอง แพรวดีก็ออกจะรู้สึกเขินอยู่ไม่น้อย แต่ด้วยความเป็นหมอจึงคิดเสียว่าระพีเป็นคนไข้ของเธอคนหนึ่ง อีกทางด้านหนึ่ง โพคินกับฟ้าก็กำลังนั่งก่อไฟกันอยู่ ไม่มีใครพูดอะไรกันสักคำ มีแต่โพคินที่กำลังกอดอกทำสีหน้าเคร่งเครียด กินหน่อยไหมคุณ ฟ้ายื่นเผือกมันที่ขุดมารวมไฟให้โพคิน ชายหนุ่มกลับส่ายหน้าปฏิเสธ
ข้ากินอะไรไม่ลงหรอก
ฉันเชื่อว่าคุณแพรกับคนที่เหลือยังปลอดภัย กระแสน้ำมันแรงมาก คงพัดพวกเรากระเจิดกระจายกันออกไปหมดแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่ ข้าไม่วางใจจนกว่าจะพบตัวของแพร
พวกคุณเป็นคนรักกันเหรอคะ คำถามของฟ้าทำให้สีหน้าของโพคินเปลี่ยนเป็นเข้มจัดทันที ชายหนุ่มหลุบสายตาลงมองกองไฟข้างหน้า
ข้ากับแพรรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ นางช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจึงสาบานที่จะติดตามนาง
งั้นคุณคงรักคุณแพรข้างเดียวสิท่า
เจ้า
โพคินเรียกฟ้าอย่างโกรธจัดที่เห็นสีหน้าของฟ้าเหมือนรู้ทันเขา ฉันเห็นคุณทำหน้าเย็นชาอยู่ตลอด เห็นทำหน้าโกรธๆแบบนี้ก็ตลกดีเหมือนกัน นอกจากฟ้าไม่กลัวโพคินแล้วยังหัวเราะออกมาอย่างขบขัน
เจ้าไม่กลัวข้าว่างั้น
ทำไมฉันต้องกลัวคุณด้วยล่ะคะ หรือว่าคุณไม่ใช่คน ฟ้าแกล้งพูดหยอกไปอย่างนั้น แต่โพคินถึงกับหน้าเปลี่ยนสี
เจ้าอย่าลืมว่าข้ายังจับตามองเจ้าอยู่ หรือเจ้าจะบอกว่าไม่ได้มีแผนการอะไรในการตามมาในคณะเดินทางครั้งนี้
โพคินเองก็ตอบกลับฟ้าที่รีบหลบสายตา คิดหาวิธีเปลี่ยนเรื่อง ฮึมอย่าเสียใจไปเลยนะ คุณโพคิน ที่ตอนแรกจะได้เป็นพระเอกแล้วเชียวดันถูกพรานและพีชิงบทนี้ตัดหน้าไปซะได้
เจ้า
ฟ้ายิ้มยียวนที่ผ่านมาเธอเก็บซ่อนใบหน้านี้ไว้ ภายใต้หญิงสาวอ่อนแอเรียกความสงสารของแพรวดีไปอย่างนั้น แต่เมื่อได้เผยนิสัยตัวเองออกมาแล้ว ก็เลยค่อนข้างเบิกบาน ในเมื่อโพคินยอมรับว่าจับตาดูเธออยู่ เธอก็ไม่จำเป็นต้องเล่นละครต่อหน้าเขาอีก ขอให้จับได้ก็แล้วกัน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 8 พานเรือผีของเรามาตกม้าตายป่วยเอาซะแล้ว ส่วนฟ้าต้องการติดตามมาในคณะเดินทางด้วย เพราะอะไรนะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกหลายเรื่องเลยนะ กดให้ด้วยนะ